แสงอาทิตย์ปะทะกับอาลี ตอนแรกก็ตกใจว่าจะเป็นอาลีเคลาดหรือเปล่า เพราะว่าเคลาดผมจัดให้เขาเข้ามาอยู่ในก้าวมณีแดงเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ทำคลิปให้คนในช่องช่วยตอบหน่อยว่าตกลงแล้วใช่เคลาดหรือเปล่า ชื่ออาลีเหมือนกันนะสุดท้ายไม่ใช่นะ เป็นโคยุนซู โอเค เรียกคนนี้ว่าอาลีแล้วกัน แล้วก็เรียก อาลีเคลาดว่าเคลาดก็แล้วกันจะได้ไม่สับสน พอเห็นว่าไม่ใช่เคลาดก็คิดว่าเฮ้ย ไปเอาใครมายังไงก็เสร็จแสงอาทิตย์ เพราะผมเคยวิเคราะห์เอาไว้ว่าแสงอาทิตย์นั้น คนนี้ในอนาคตจะเก่งมากๆ หลายคนหาว่าผมอวย เพราะว่าเป็นเพื่อนกันใน TikTok ก็เลยแบบอวยเกินหน้าเกินตา อวยไม่ดูอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนั้นผมก็โดนด่าเละเหมือนกันนะ เขาอายุยังน้อยแล้วผมก็คิดว่าพัฒนาการของเขาว่า มันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วอะแล้วก็เขาก็ซ้อมกับรถถังใช่ไหมล่ะ บวกกับว่าเขาก็ผ่านการชก boxing มาเยอะมาก ใครก็ตามที่จะรับมือมวยหมัดดีๆหน่อย คงต้องเป็นแสงอาทิตย์ แต่จะไม่ลำเอียงแน่นอน รอบนี้ก็เหมือนกันเจอกับอาลีเนี่ย ถ้าฝ่ายไหนด้อยกว่า ผมก็จะบอกว่าด้อยกว่า ถ้าอาวุธอะไรที่แบบเหนือกว่าก็จะบอกไปตามตรง ถ้าดูจากฟอร์มล่าสุดของแสงอาทิตย์ ผมคิดว่าจุดเด่นเขาคือการเตะขา แล้วก็การเดินบทขยี้ด้วยหมัด เพราะฉะนั้นถ้าอีกฝ่ายมีสไตล์หมัดค่อนข้างเกรี้ยวกราด ผมคิดว่าแสงอาทิตย์น่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่น่าจะรับมือได้
ที่มันต้องออกแดด ปิดตรงนี้ได้ด้วย คือต่อให้ต้องออกแดดแบบตอนเที่ยงๆก็ไม่น่าจะมีปัญหา ผมใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วในตะกร้า
ทีนี้อาลีซึ่งเป็นคู่ชกของเขารอบนี้เนี่ยเหมือนจะมี footwork นะใช้ footwork ได้ดีเขาเคลื่อนที่ด้วยปลายเท้า เวลาเข้าก็จะ มีท่วงท่า double round kick เตะท้องขึ้นหัว เข้าออกรวดเร็ว ที่สำคัญชอบใช้หมัดคล้ายๆเขวี้ยงควายอะ หมัดมาจากด้านบนอย่างเงี้ยหมัดเขาไม่ได้คมขนาดนั้นอะความสูงไม่มาก เพราะฉะนั้นเรื่องของแบบช่วงยาวอะไรเงี้ยตัดออกไปเลยไม่ใช่ วิธีการเข้าแย็บของเขาเนี่ยเข้าปุ๊บแย็บลำตัวเนี่ยนั่นไม่ใช่มวยไทย แต่เป็น boxing หมายถึงการจัดระเบียบร่างกายนะ แต่ถามว่าแสงอาทิตย์รับมือได้ไหมถ้าอีกฝ่ายใช้ boxing ก็เป็นงานถนัดของแสงอาทิตย์อยู่เหมือนกัน คู่นี้น่าดูนะ คนหนึ่งก็ออกหมัดรวดเร็ว แต่ก็ลูกที่เขาต้องการให้โดนคู่ต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นหมัดเขวี้ยงควายซะเยอะ ส่วนแสงอาทิตย์ก็ boxing จ๋าๆ ถอดวิธีการต่อสู้มาประมาณนี้ก่อน ส่วนคนที่จะเจาะลึกเดี๋ยวไปเจอกันสำหรับคนที่สมัครติดตามช่องผมเรียบร้อยแล้วที่หน้าโปรไฟล์ และผมพอจะคาดการณ์ได้แล้วด้วยว่าใครน่าจะเป็นฝ่ายชนะ ย้ำนะว่าไม่ได้ลำเอียง แต่จะปฏิกืดออกไปตรงๆเลย